สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ ThisisTukta Channel เนอะทุกคน วันนี้นะคะคือแบบมาแบบเร่งด่วนมาก คือตอนสี่ทุ่มเมื่อกี้นี้ทาง Sublime ก็ได้ปล่อยคลิป GOT seven ENCORE M V Teaser ออกมาไว้ทุกคน แล้วคลิปนี้มันอยู่ในช่องที่ชื่อว่า GOT seven เลย มันเป็นช่องของพวกเขาทั้งเจ็ดคนเลยทุกคน ใครยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมไปกดติดตามกดกระดิ่งกันนะคะ วันนี้ตุ๊กตาก็จะมาทำ reaction คลิปนี้กันว่ามันจะเป็นคลิปอะไร คือยังไม่ได้ดูเลยนะทุกคน โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็น teaser อะไรเนาะ โอเคค่ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม อืม เป็นคลิปที่เขาอยู่ด้วยกันเจ็ดคนไว้ทุกคน อืม โห ดีมากทุกคน ขนลุกเลยอะ ใครบอก GOT seven วงแตกไม่มีจ้า เนี่ยพอแบบ หมดสัญญา ตั้งแต่หมดสัญญามาคือมีเรื่องให้เราแบบ ภูมิใจทุกวันเลยทุกคน GOT seven โคตรเท่อะ วันนี้เอ่อเป็นวันที่ครบรอบหนึ่งเดือนที่หมดสัญญาจาก เจ วาย พี แล้วคือแบบ มาแบบนี้เลย เออ วงเราก็เปรี้ยวตีนอยู่เหมือนกันนะ สุดยอดเลยอะเท่อะ มันจะเป็นแบบ คลิปที่พวกเขาอยู่ด้วยกันหรือเป็นอะไรวะทุกคน เดาไม่ได้เลยอะแต่แม่งดีมากเลยเว้ย จะขอบคุณใครดีอะ ขอดูอีกรอบได้ปะทุกคน อีกรอบอีกรอบ เนี่ยเจ็ดคนมันดีอะทุกคน เออ ไปถ่ายกันตอนไหนวะ ดีใจอะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรทุกคน เรามารอดูคลิปเต็มกันว่ามันจะเป็นคลิปยังไง แต่คือตอนนี้คือดีใจมาก ไม่คิดว่าแบบ เออไม่คิดว่าจะมีแบบนี้ออกมาทุกคนเข้าใจปะ คือเผื่อใจไว้แล้วว่าแบบเออจะได้เห็นพวกเขาทั้งเจ็ดคนอยู่ด้วยกันคือแบบ ปีหน้าหรือยังไงเพราะว่าพี่มาร์คก็ไปอยู่อเมริกาแล้ว แต่พอแบบมีคลิปอย่างนี้คือ <laughs> ไม่รู้จะขอบคุณใครเลยอะ ดีใจอ่ะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคน มาหาเพื่อน หวีดนะคะ คือตื่นเต้นอะตอนที่แบบเห็น ทางซับไลน์ปล่อยออกมา โอ้โห แบบรีบมาตั้งกล้องหัวเฮอก็แบบยุ่งอย่างนี้แหละทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะ ถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนพูดอะไรตรงไหนผิดไปก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของตุ๊กตาด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย